ช่างโก้ห้วยราชครับโอ้โหมีใครวิ่งนำหน้าไปดูนะก็วิ่งไปทำไม
ทีมงานช่างโก้นะครับ
โอ้สงสัยจะเป็นช่างโก้ไปแล้วครับ
โอ้ หาง สะดุดหางนิดนึงระวังนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วนี่ระวังระวังใครจะเหยียบหางนะครับหางช่างโก้หางช่างโก้ยาวเหลือเกินเอาระวังเอาพี่น้องครับช่างโก้ไม่พอใจนะครับพี่น้องครับระวังระวังระวังอันตรายต้องมี
โอ
โอ้ต้องมีครูอภันอีกแล้วพันที่เดิมพัน
้ยมันเกี่ยว
สาย
ที่เดิมพันที่เดิมติดหรือเปล่าไม่ติดครับช่างโก้มีคาถาดีออมหนึ่งเอ็กออมหนึ่งโออีกครับเอายังพันอีกนี้ยังมีอีกมีอีกอาจจะปลอดภัยว่าปลอดนะครับมีอีกไหมมีอีกไหมจะพันอีกหรือเปล่าไม่พันครับโอ้ยผมใจหายใจคว่ำเลยครับ
โอ้
แม่มีการมาทำฉันจะทำให้มันพันนะมันไม่พันนะว่า อ้าวทีมช่างโก้ลงแล้วครับตอนนี้ลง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 ครับเอาหัวลงไม่ลงนะครับ เป็นลีลาของเขาครับช่างโก้เขาจะเป็นอย่างนี้แหละขึ้นขึ้นลงลง
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์จนเมียด่า
ตอนนี้กำลังลอยตัวนิ่งเลย
จ้า พี่น้องชาวว่าวทั้งหลายถ้าผมพูดหยอกพูดแซวยังไงอย่าโกรธกันเนอะเราสร้างสีสันให้งานนี้สนุกสนานครับนั่น ผมก็แซวคนนั้นแซวคนนี้ไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เพื่ออยากให้พี่น้องฟังไปก็เพลินไปหัวเราะไปครับ
เอาว่าวยักษ์เหลืออีกสองตัวแค่นั้นเหรอคะ เห็นที่สนามที่นู่นมีสองตัว เหลืออยู่เยอะอยู่
ว่าวยักษ์ ไปแอบอยู่ที่ไหนเบิ้ง
ส่วนใหญ่นี่